เราสามารถโยกย้ายในงานส่องสว่างในที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ มันเป็นหลอด แอล อี ดี ประหยัดพลังงานมาก ความสว่างควบคุมนะครับ สี่หรือห้าลิตรแค่นั้นเอง ยันเช้าเลย
สวัสดีค่ะกิ่งนะคะ วันนี้อยู่กับรายการช่างพูด วันนี้กิ่งจะพาไปรู้จักกับ Lighting Tower Lighting Tower ทำงานยังไง แล้วก็ประหยัดพลังงานแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมชื่อชาติชายนะครับ พอดีวันนี้มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับ ก็เป็นตัว Lighting Tower นะครับถามว่า Lighting Tower เราเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับ เราไปใช้ในงานส่องสว่างในที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ เช่นเรามีจัดงานอีเวนต์ งานฟุตบอล หรือตีกอล์ฟแข่งรถ หรือจัดปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการแสงสว่างในยามค่ำคืน ซึ่งแบบมันสะดวกกว่าที่เราจะไปเดินสายไฟต่อหลอดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แสงสว่างมากเลย เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ประหยัดพลังงานมาก อย่างเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องคูโบต้าด้วยหาอะไรก็ง่ายนะครับ แล้วก็ชั่วโมงหนึ่งกินน้ำมันไม่ถึงครึ่งลิตรนะครับ ถามว่าเราเปิดทั้งคืนเนี่ยแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงเราจะกินไปประมาณสักสี่หรือห้าลิตรแค่นั้นเองยันเช้าเลยค่อนข้างประหยัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วก็ให้ความสว่างมากนะ ตัวนี้ให้ประมาณ ห้าพัน ตารางเมตร ความสว่างควบคุมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ คือเราก็จะมีเรื่องของบริการให้เช่าด้วยนะเออถ้าเกิดเราจะไปจัดงาน เช่นแบบอยากจัดงานปาร์ตี้ปีใหม่งานรื่นเริง หรือจะมีแบบแข่งฟุตบอล หรือจะนัดทำกิจกรรมกลางแจ้งอะไรที่แบบไอ้กลางคืนเราแบบอยากจะไปจัดในที่ที่แบบบรรยากาศดีๆ แต่ไม่มีไฟอะไรเงี้ยแล้วต้องการความสว่างอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะใช้ตัว portable ตัวที่เป็น lighting ตัวนี้นะครับ เราสามารถโยกย้ายไปในที่ต่างๆที่เราต้องการได้นะครับ เรามีทั้งขายแล้วก็เช่านะครับ แล้วก็เรื่องของสุดท้ายคือเป็นเรื่องของการซ่อมบำรุงด้วยนะ เรามีซ่อมบำรุงด้วยพวกนี้นะครับว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือตัวมันเองเนี่ยเรามีทั้งอะไหล่แล้วก็เรามีการซ่อมได้ทุกตัวนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะครับครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Lighting Tower ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆจากพรีเมียม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย